สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาพบพ้อกับบ้านลุงหาญคือเก่าเนาะจ้าเนาะ บ้านลุงหาญหลังนี้อยู่ล็อกที่1จ้าบ้านก็อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามหาบ่ยากจ้าติดถนนหลัก ทางเข้าจังหวัดขอนแก่นเลยจ้า สำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านยกสูง2 เมตร มีขนาดกว้าง3คูณยาว5เมตร50มีระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่งแล้วก็มี1ห้องนอน ด้านหลังมีประตูไว้สำหรับต่อเติมจ้า เสาทั้งหมดมี6ต้น สำหรับบ้านยกสูงทางร้านก็มีเหล็กฉากยึดพื้นให้เพื่อความแน่นหนาของบ้านเนาะ ทรงเตี้ยนี่บ่มีแต่ว่าถ้าต้องการก็สามารถสั่งทางร้านได้ การวางบ้านน็อคดาวน์ก็วางบนพื้นปูนแบบนี้ล่ะจ้าแบบทางร้านวางให้เบิ่งนี่ล่ะ การเตรียมพื้นที่ก็เตรียมเองจ้าทางร้านบ่ได้เตรียมให้เนาะ เทปูนตามขนาดบ้านหรือมากกว่าขนาดบ้านก็แล้วแต่ความเหมาะสมของเจ้าของบ้านเนาะหนาประมาณ15เซนหรือมากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของบ้านคือกัน บ้านหลังนี้ก็ตามที่แจ้งเนาะจ้า กว้าง3เมตรยาว5เมตร50อยู่ในราคา 220,000 บาทพร้อมติดตั้งฟรี ทางร้านบ่มีผ่อนเนาะจ้ารับแต่เงินสด รับ2งวดงวดแรกก็คือตอนมัดจำบ้าน 10% ของราคาบ้านงวดที่2ก็คือตอนส่งมอบบ้านจ่ายทั้งเบิดจ้า การจัดส่งทางร้านก็ส่งทั่วไทย ส่งฟรีในภาคอีสาน อันนี้คือเดิมเนาะเดิมที่เคยแจ้งไว้แต่ณปัจจุบันนี้ทางร้านก็มีการปรับเปลี่ยนเนาะจ้าเนาะจากราคาน้ำมันก็แพงขึ้น ก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนแนะนำทางลูกค้าหรือว่าไผที่รับชมคลิปและสนใจคุยกับทางร้านโดยตรงเนาะจ้าเนาะจะได้ต่อรองกับซักถามข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่าเพื่อทางร้านสอบถามที่อยู่การจัดส่งหม้องไหนจั่งใด บ้านของทางร้านนี่คือสามารถขอบ้านเลขที่ได้ถ้ายกบ้านไปวางบนที่ดินของเฮาเนาะที่ดินที่มีโฉนดทางร้านก็จะมีแปลนบ้านให้สามารถไปขอบ้านเลขที่ได้คือกันจ้า มีท่านผู้ชมสงสัยเข้ามาอยู่เนาะจ้าเนาะก็เลยเล่าให้ฟัง บัดนี้ก็ขึ้นไปชมบนโตบ้านกันเลยจ้าสำหรับบ้านหลังนี้มีบันได9ขั้น มีประตูให้ก่อนเข้าภายในตัวบ้าน เปิดประตูเข้ามาโซนนี้ก็จะเป็นโซนระเบียงด้านหน้าบ้านจ้า มีระเบียงพร้อมม้านั่ง2ตัว2ฝั่ง ระเบียงนี้ยื่นออกมา 1.50 เมตร กว้าง3เมตร คูณยาว 1.50 เมตร สวยงามจ้า ฝ้าก็ตกแต่งเป็นฝ้าไม้เนาะ ฝ้าไม้มีระเบียงม้านั่ง ไผบ่ต้องการบ้านหลังใหญ่ก็หลังนี้ก็เหมาะจ้า หลังนี้บ่มีห้องน้ำเนาะ มี1ห้องนอน1ระเบียงพร้อมม้านั่ง มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลังเพื่ออยากต่อเติมเพิ่มเติมหยังก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็คือ ก่อนเข้าตัวบ้านเนาะ มีประตูบานใหญ่ให้เป็นแบบบานเลื่อน นี่ละจ้า เลื่อนสะดวกสบาย บ่เกะกะพื้นที่เนาะ ประตูบานใหญ่ เข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ห้องจ้า สำหรับภายในห้องนี้มีขนาดประมาณ3 คูณ 4 เมตร เป็นห้องใหญ่เลยจ้า ฝ้า บุด้วยไม้ ส่วนผนังนี่เป็นไม้อัดจ้า ถ้าต้องการไม้แท้ไม้จริงก็สามารถสั่งทางร้านได้จ้า ราคาก็ปรับเปลี่ยนไปตาม วัสดุเนาะ วัสดุที่ใช้ ในส่วนของไฟก็เดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อย ลูกค้าต้องเอาไปติดหลอดไฟเอง ถ้าต้องการให้ทางร้านเฮ็ดให้ก็สามารถสั่งได้คือกันจ้า นี่ก็คือประตูด้านหลัง เพื่อต่อเติม สรุปบ้านหลังนี้มี1ห้องนอน มี1ระเบียงพร้อมม้านั่ง มีประตูไว้สำหรับต่อเติมให้เป็นบ้านยกสูง2เมตรเสา6ต้น บันได9ขั้น ขนาดหน้ากว้าง3เมตร คูณยาว5เมตร50อยู่ในราคา 220,000 บาท พร้อมติดตั้งฟรี สามารถต่อรองพูดคุยราคากับทางร้านได้จ้า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจบ้านลุงหาญไม้เก่าล็อกที่1ก็สามารถติดต่อได้โดยตรงเนาะจ้า ทางช่องก็ มีที่อยู่เบอร์โทรไว้ให้อยู่ท้ายคลิป เบิ่งจบคลิปก็จะมีที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อย สามารถติดต่อได้จ้า คลิปนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขจ้า ร่ำๆรวยๆ สวัสดีจ้า